กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ล่าสุดนะแนวแอคชั่นนะภาพสวยนะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะก็จะเป็นเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะโดยเฉพาะ Black Clover นะฮะก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็แคมเปญฉลอง อ่าก่อนส่งท้ายปีนะฮะ อ่าเติมขั้นต่ำสองร้อยบาทนะร่วมสนุกกับร้านเราได้นะฮะรายละเอียดใต้คลิปเลยนะฮะเติมเกมเติมถูกต้อง Overtopup นะฮะ เอาละมาดูว่าเกมนี้น่าสนใจตรงไหนบ้างนะผม เดี๋ยวนะผมต้องตั้งปุ่มก่อนนะผม ชวบ ไปนะฮะ ก็ถือว่าภาพสวยเลยนะ ก็เป็นคลิปแรกส่งท้ายปีนะฮะสำหรับปีใหม่ฟาดเคราะห์กันไปนะแต่ละคนก็ฟาดเคราะห์ไม่เหมือนกันเนาะของผมก็ฟาดเคราะห์ที่แบบ เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมชาติของลูกผู้ชายนะฮะ ไม่ได้ วอลลี่นะฮะ แต่ปีชงนี่ถ้าตาขวากระตุกนี่ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะฮะอันตรายมาก เพราะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีนะ ใช่ไหม ต้องดูแลตัวเองนะผมมีงานการทำที่ดีแล้วแล้วก็อยู่ของเราไปนะฮะ ทำออฟฟิศของเราไป ส่วนคนหาเกมใหม่เล่นก็ไม่ควรพลาดนะฮะ เกมมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมแต่ไม่มีเวลาทำเลย ลาปีใหม่ไปหนึ่งวันนานๆทีหยุดเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะ ไอ้ท่าเนี้ยมันติดสถานะด้วยนะ งานแอคชั่นดีๆครับ ผมมองข้างบนนะฮะ จากข้างบนบนลงมาข้างล่าง ปึ๊บ รู้สึกฟันแล้วติดสถานะอันนั้นด้วยนะ อ่าเหมือนติด debuff ด้วยนะฮะเป็นแบบรูป อ่าเขาเรียกอะไรวะ รูปเหมือนพายุหมุนนะฮะ อ่าตอนนี้มาด่านหนึ่งขีดสองนะผม รู้สึกว่าจะให้อ๋อมีเพื่อนด้วยครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะลงได้สองสลับกันลงเหรอ จริงด้วยครับเออนี่ฮะโอ้โหแจ๋วเลยอย่างนี้ แจ๋วเลย สลับกันลงได้ครับผม อ่าแล้วก็มีท่าไม่ตายของใครเนาะ อ่า cooldown เราใช้ได้นะผม เฮ้ยถือว่าทำดีนะ นี่เรายิงระยะไกลเลยครับผมแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายของไอตัวพระเอกได้ เนี่ย นะพระเอกก็จะลงมาใช้ท่าไม่ตายให้ นี่เราใช้ของตัวนี้ปึ้งนะฮะ ง่ายๆเลย เผลอลงได้สามตัวนะฮะดูดูทรงแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะไม่พลาดคลิปข่าวสารเกมใหม่ๆต่างๆนานาเนาะ นี่ฮะ นี่แล้วก็เปลี่ยนลงมาใช้ผู้หญิง ประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าทำดีนะฮะเล่นเพลิน ในมือถือจะ combo skill ได้ง่ายอันนี้เราก็หลบนะนี่ปึ๊บ แต่มี cooldown นี่ฮะศัตรูมาก็ใช้ไป ผมว่าบอสน่าสนใจนะผมว่า แต่ว่าถ้าจะเล่นให้จบบอสคลิปคงจะยาวเกินไปนะฮะ เพื่อนๆก็ลองเล่นยาวๆเรื่อยๆดูนะฮะ ส่วนใครยังไม่ตัดสินใจโหลดก็ดูคลิปผมก่อนก็ได้ ว่าหน้ามันเปล่า แต่ผมบอกเลยภาพสวยจัดเลย โอเค อืม ก็เล่นได้แบบจุใจนะแล้วก็สามารถเก็บสะสมของได้ด้วยในด่านนี้ได้อาวุธสีฟ้า นี่ผ่านครั้งแรกจะได้อาวุธสีฟ้า ต่อไปก็อ่าสีหนึ่ง สีเขียวนะประมาณเลเวลหนึ่งกับเลเวลสาม อันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะเล่นแบบ นั่นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามี auto หรือเปล่า นี่เห็นไหม แต่ skill ulti ใหญ่เนี่ยไม่เคยได้ใช้สักทีเนี่ย ผ่านก่อนตลอด แต่จะลองกันนี่ครับมาแล้วตัวใหม่ อุ้ย อ้าวมันยืน stun นี่หว่า นี่แล้วก็ นี่เปลี่ยนสกง skill เรื่อยๆครับผม อ้าวยังไม่ตายครับผม ปลายฟันปลายนี่ นี่เข้าเว็บไป เนี่ยถ้าไม่ตายของจริงอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้โห เดี๋ยวดูตัวตัวนี้นะว่าจะเป็นยังไง ลองใช้เอายางนี่หว่า โอ้โหระเบิดเพลิงเนี่ย โอ้โห <laughs> เริ่มจะยากแล้ว ต้องมาจัดการตัวธนูก่อนเนี่ย เนี่ยแล้วก็ยิงระยะไกลเนี่ยจะถอยอุ้ย สงสัยต้องให้เราไป อันนั้นแล้วเนี่ย ต้องให้เราไปอัพตัวละครแล้วไม่ได้ใส่อาวุธเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะมีใส่วงอาวุธด้วยเนี่ย ไปดูกัน เขาจะสอนเพิ่มไหม ไม่สอนเลย เออรับของอย่างเดียวครับผม อืมอ่านี่ให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งนานเพื่อให้ตั้ง อ่าตั้งชื่อ character Facebook อัพตัวละครนะฮะ อัพตัวนี้ไปเลยเนาะ ไม่มีใส่วุฒินะฮะยังไม่ให้ใส่เพราะว่า ให้ใส่แล้ว นี่ไง ตีบวกได้ด้วยนะผม เฮ้ยตะกี้ผมใส่สีฟ้าไม่ใช่เหรอ นี่มีอัพ skill ด้วยนะฮะ อ่า นี่นี่ใส่อยู่ใส่อยู่นะ การนี้ดีกว่าที่เราใส่นะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมี อันนี้มีอาวุธชิ้นเดียวเนาะ ไปนะผม Adventure ต่อ ก็ดูกันว่าเลเวลเก้าจะไปยังไงถึงไหน โอ้โหแรงขึ้นฮะแรงขึ้น แรงขึ้นใช้ได้เลยครับผม อ่าอย่าลืม ใส่อาวุธด้วยนะถึงจะมีชิ้นเดียว อันนี้ก็โจมตีระยะไกลได้นะผมเออเนี่ยถ้ามาใกล้ๆก็ใช้นี่ไป ผสมกันไปนะผม ก่อนนู้นแหละผมว่าน่าจะเจอบอสนู่นแหละหลังๆเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย โอ้โหผมตายแล้ว ยากนะเนี่ยผมว่าต้องเล่นด่านซ้ำเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ซ้ำแน่ไม่งั้นไม่ผ่านแน่ โอ้โหดูดิ <laughs> ต้องเล่นเอาเลเวลเอาของนะฮะ ดูดิ จะชนะยังไงอ่ะ เออต้องตั้งปุ่มแล้วก็ ดัดหลบให้ให้ได้ตลอดนะฮะ โอ้ยากมากก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากจะเล่นก็ลองดูนะใช้ทักษะ skill ในการเล่นในโทรศัพท์นะโยกนิ้ว ให้รัวๆแล้วเร็วๆแล้วกัน ก็ประมาณนี้ใครชอบกระโดดเล่นได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม